ครับก่อนอื่นนะฮะก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวฟิสิกส์ไทบ้านกันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นการพูดถึงสมบัติของคลื่นเสียงนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดสี่ประการนะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมคลิปนี้กันเลย ก่อนจะไปรับชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ฟิสิกส์ไทบ้านของผมด้วยนะครับไปชมกันเลย ครับสำหรับสมบัติของคลื่นเสียงเนาะก็จะมีอยู่สี่อย่างเช่นเดียวกับคลื่นทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีการสะท้อนการหักเหการเลี้ยวเบนแล้วก็การแทรกสอดนะครับโดยในคลิปนี้ผมจะโฟกัสไปที่การ สะท้อนเป็นหลักนะครับนะแล้วก็ ก็จะแยกเป็นสี่คลิปเนาะ การหักเหก็อีกคลิปหนึ่งการเลี้ยวเบนก็อีกคลิปหนึ่งแล้วก็การแทรกสอดก็จะอีกคลิปหนึ่งนะครับ โดยสมบัติทั้งสี่ประการเนี่ยนะฮะปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดจากสมบัติเหล่านี้มันสามารถพบได้ในชีวิตประจำวันนะครับเช่นการเกิดเสียงก้องนะเสียงเอ็กโค นะครับการไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้องแต่ว่าเราเห็นฟ้าแลบอะไรแบบนี้นะครับหรือการ ที่เราได้ยินเสียงจากที่อื่นทั้งๆที่เราไม่เห็น แหล่งกำเนิดเสียงเหล่านั้นนะครับ หรือแม้กระทั่ง การที่เราได้ยินเสียงดังหรือเบาเมื่อเดินผ่านลำโพงเนี่ยอันนี้ก็เกิดจาก สมบัติทั้งสี่ประการนะครับเป็นผลมาจากสมบัติทั้งสี่ประการนะครับเดี๋ยวเราไปดู การสะท้อนนะว่าจะ เกิดจากอะไรได้บ้างนะครับการสะท้อนเกิดจากอะไรได้บ้างเนาะ สำหรับการสะท้อนของเสียงนะครับเกิดขึ้นเมื่อเสียงเนี่ยตกกระทบสิ่งกีดขวางนะที่มันมีขนาดใกล้เคียงหรือขนาดใหญ่กว่าความยาวคลื่นเสียง ก็คือมันไอวัตถุที่เสียงไปตกกระทบเนี่ยมันต้องมีขนาด มากกว่าหรือเท่ากับความยาวคลื่นเสียงนะครับ ทีนี้เมื่อเสียงเนี่ยมันเคลื่อนที่ไป ตกกระทบระหว่างรอยต่อของตัวกลางทั้งสองชนิดแล้วเนี่ย นะ อัตราเร็วของคลื่นเสียงเนี่ยที่ที่มันมีค่าต่างกันมากๆเนี่ยคืออย่างเช่นตัวกลางตัวแรกเนี่ยมันมันเป็นอากาศเนาะไอตัวกลางตัวที่สองเนี่ยมันมันเป็นของแข็ง มันเป็นกำแพงอะไรประมาณเนี้ยแล้วทีนี้ไอ เสียงที่ไปตกกระทบตัวกลางทั้งสองตัวกลางทั้งสองมัน มันมีความหนาแน่นต่างกัน นะมันมีความหนาแน่นต่างกันมันก็จะเกิด การสะท้อนของคลื่นเสียงกลับมานะซึ่งก็เป็นไปตามสมบัติการสะท้อนอีกนั่นแหละนะครับสมบัติการสะท้อนก็คือ มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนนะแล้วก็รังสีสะท้อน นะก็จะอยู่ในแนวระนาบของการสะท้อนนะครับอันนี้ก็คือเป็นไปตามสมบัติการสะท้อนของคลื่นทั่วไปเลยนะครับ นี่ในการสะท้อนของคลื่นเสียงนะครับ นอกจากสมบัติเหล่านี้แล้วเนี่ยนะความถี่ อัตราเร็วความยาวคลื่นแล้วก็แอมพลิจูดเนี่ย มันก็ยังมีค่าคงเดิมด้วย นะครับ อันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะในการสะท้อนนะครับ ความถี่ความเร็วความยาวคลื่นแอมพลิจูดของคลื่นยังคงเดิมนะครับ โดยธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ก็คือเราจะสามารถ แยกเสียงได้เนาะว่าเสียงอันไหนเนี่ยมันเกิดก่อนเกิดหลังนะคือถ้าเสียงสองเสียงเนี่ยมันมาถึงหูเนี่ย ต่างกันนะครับมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะ เสียงมันเดินทางมามากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีเนี่ย เราจะสามารถแยกเสียงได้ นะครับ ถ้าเสียงที่แยกได้เนี่ยนะมันมากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าเสียงสะท้อนกลับหรือว่า Echo นั่นเอง แต่ถ้าเสียงที่มันสะท้อนมาถึงหูเนี่ยมันห่างกันน้อยกว่า ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะ ถ้ามันน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ ถ้ามันน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที เสียงตรงนี้เราจะเรียกว่าเสียงก้องนะครับ คือเวลาที่เสียงที่สองเนี่ยมันเดินทางมาถึงหูเราเนี่ย น้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ตรงนี้เราจะเรียกว่าเสียงก้องนะครับ แต่ว่าถ้ามากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ตรงนี้เราจะเรียกว่า Echo Echo หรือเสียงสะท้อนกลับนั่นเอง ตรงนี้เราจะเรียกว่าเสียงก้องเนาะ สำหรับประโยชน์ของการสะท้อนของเสียงนะก็สามารถนำไปใช้กับการเดินเรือได้นะก็คืออันนี้เราสามารถนำไปหาระดับความลึก นะระดับความลึกของน้ำทะเลได้ ใช้สำรวจนะของเรือประมงก็คือสำรวจว่าในบริเวณนั้นเนี่ย มันมีปลาอยู่หรือไม่นะครับ มันมีปลาอยู่ชุกชุมหรือไม่ก็ใช้คลื่นโซน่าปล่อยออกไปนะถ้ามันไปกระทบสิ่งกีดขวางปุ๊บแสดงว่าบริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่นะครับ หรือใช้กับเรือกองทัพนะอันนี้ก็ปล่อยคลื่นโซน่าออกไป ถ้ามันไปกระทบกับเรือข้าศึกตัวเนี้ยคลื่นมันก็จะสะท้อนกลับมา หรือแม้กระทั่งใช้กับ การคัดแยก ผลไม้เนาะใช้กับการคัดแยกผลไม้ก็คือถ้าสมมุติว่าอ่ะ คลื่นตัวเนี้ยมันมี ความถี่เท่านี้นะ ถ้ามันไปกระทบ มีความถี่ความยาวคลื่นเท่านี้ ถ้ามันไปกระทบกับผลไม้นะที่มันมีขนาดเล็ก แล้วมันไม่สะท้อนอ่ะเราก็คัดผลไม้นั้นทิ้ง แต่ว่ามัน กระทบกับผลไม้ขนาดใหญ่ นะซึ่งมันสามารถสะท้อนคลื่นตัวนี้ได้ นะเพราะถ้าผลไม้ที่มีขนาดใหญ่กว่ากว่าค่าความยาวคลื่นตัวนี้ที่เราปล่อยออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ในการคัดแยกผลไม้ได้นะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของสมบัติการสะท้อนของเสียงนะครับ ทีนี้เราไปดูโจทย์เกี่ยวกับการสะท้อนของเสียงนะครับ ว่ามันจะมีโจทย์แนวไหนอะไรยังไงบ้างนะ มีโจทย์ประมาณอยู่ห้าข้อนะครับ ที่ผมคัดมาเนาะ โจทย์ข้อแรกนะครับเขาบอกว่าในการคัดขนาดของผลไม้นะที่กำลังไหลผ่าน ตามรางน้ำโดยอาศัยการสะท้อนของเสียงจากเครื่องโซน่า ซึ่งต้องการคัดแยกผลไม้ที่มีขนาดใหญ่และเล็กกว่า เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรออกจากกัน จงหาความถี่ที่เหมาะสม ของคลื่นเสียงนะครับจากเครื่องโซน่า เมื่ออัตราเร็วของเสียงในน้ำมีค่าเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เมตรต่อวินาที นี่ก็คือประโยชน์ในการคัดแยกผลไม้นะครับปล่อยคลื่นโซน่า นะแล้วก็ ให้ความเร็วคลื่นเสียงในน้ำมา หนึ่งพัน ห้าร้อย เมตรต่อวินาที แล้วก็ให้ขนาดของ ผลไม้มานะครับที่ต้องการคัดเนาะก็คือถ้ามันผลเล็กกว่าเนี่ยอันนี้เขาก็จะคัด คัดแยกออกจากผลที่มีขนาด เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรขึ้นไปเพราะฉะนั้นค่าแลมด้าครับค่าแลมด้าของ คลื่นโซน่าเนี้ยก็ต้องเท่ากับ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรมันถึงจะสามารถคัดแยกผลไม้ได้ เนาะเราก็หาความถี่ออกมาจากสมการ v เท่ากับ f lambda นะครับ v เท่ากับ f lambda โดยที่ v ของเราโจทย์เขาให้มาแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย เมตร f เท่าไหร่ไม่รู้แต่ lambda ของเราก็คือ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรเราก็แปลงหน่วยให้อยู่ในหน่วยเมตรก็คือ เจ็ดจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง นะก็จะได้ f ออกมาเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ส่วนด้วย เจ็ดจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลัง ลบสอง นะคำนวณออกมานะครับ ก็ได้ f ออกมาเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองหมื่น เฮิรตซ์เนาะ สองหมื่น เฮิรตซ์ตัวนี้ย้ายขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับโจทย์ข้อแรกทีนี้ไปดูโจทย์ข้อต่อไปนะครับ โจทย์ข้อที่สองเขาบอกว่า ในขณะที่อากาศเนี่ยมีอุณหภูมิ สิบห้า องศาเซลเซียส ถ้าต้องการได้ยินเสียงก้อง จากเสียงตะโกนของตัวเอง ผู้ตะโกน จะต้องยืนห่างจากหน้าผาอย่างน้อยที่สุดเท่าใด คำว่าการได้ยินเสียงก้องก็คือเสียงอะไรครับ เสียงที่มันเป็นไงเสียงที่มัน เท่ากับศูนย์จุดเท่าไหร่ฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที โอเคไหมฮะเสียงก้องต้องเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับเวลาที่เสียงมันสะท้อนกลับมาเนี่ยต้องเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที เพราะฉะนั้นครับเราสามารถหาอัตราเร็วของเสียงได้จากอุณหภูมิที่เขากำหนดมา ก็คือใช้สมการ v เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ด บวก ศูนย์จุด หก t สามร้อยสามสิบเอ็ด ก็คือเป็นอัตราเร็วเสียงที่อุณหภูมิศูนย์องศานะครับ ศูนย์จุดหก T T ก็คืออุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียส สิบห้า หลังจากนั้นเราก็คำนวณออกมานะครับ สิบหก ห้าเป็น เป็นเท่าไหร่ สิบหก ห้าเป็นเก้าสิบเนาะอันนี้สิบห้า หกโทษทีสิบห้า หกเป็นเก้าสิบ ก็เป็นเก้า บวกกับสาม สาม หนึ่ง นะได้อัตราเร็วเท่ากับสามร้อยสี่สิบเมตรต่อวินาที พอเรารู้อัตราเร็วแล้วนะครับเราก็ ไปหาระยะที่ชายคนนี้ยืนอยู่ห่างจากหน้าผาเนาะอันนี้สมมุติเป็นหน้าผา ชายคนนี้ยืนอยู่ตรงนี้ เราต้องการหาระยะ x ครับ แต่เสียงฮะเสียงมันไม่ได้เดินทางแค่ขาไปนะเสียงมันเดินทางไป แล้วก็กลับ เพราะฉะนั้นระยะทางที่เสียงเดินทางเนี่ย s เนี่ยต้องเป็นสอง สอง x นะ s ต้องเป็น สอง x เราสามารถหา s ได้จากสมการ s เท่ากับ v t เพราะว่าเสียงมันเดินทางด้วยอัตราเร็วคงที่ก็ใช้สมการ s เท่ากับ vt เลย v เราหามาแล้วอัตราเร็วของเสียงก็คือสามร้อย สี่สิบส่วน t ก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่ง วิอ่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง วิก็คือเสียงก้องนะครับ โอเคก็จะได้ s ออกมาเท่ากับ สามสิบสี่ เมตร แต่โจทย์เขาไม่ได้ต้องการระยะทางที่เสียงเดินทางครับเขาต้องการระยะทางเขาต้องการระยะที่ชายคนนี้ยืนห่างจากหน้าผาก็คือ x เพราะฉะนั้นก็ต้องเอา x เท่ากับ s หารด้วยสอง ก็จะเป็นสามสิบสี่หารสองเท่ากับ สิบเจ็ด เมตร อันนี้ก็คือตำแหน่งที่ชายคนนี้ ยืนอยู่ห่างจากหน้าผานะครับ โอเคเนาะไปดูข้อต่อไปนะครับ โจทย์ข้อที่สามนะเรื่องการสะท้อนนะเขาบอกว่า เรือสำราญจอดอยู่ห่างจากหน้าผาแห่งหนึ่ง พร้อมกับเปิดหวูดเสียงดัง ทำให้ได้ยินเสียงสะท้อนกลับหลังจากเปิดหวูดไปแล้ว สามวินาที และเมื่อเรือแล่นออกจากหน้าผาเป็นระยะ สามสิบ เมตรแล้วเปิดหวูดอีกครั้ง จะได้ยินเสียงสะท้อนกลับมาหลังจากเปิดหวูดไปแล้วหกวินาที จงหาว่าในขณะที่เปิดหวูดอีกครั้ง เรือสำราญ ออยู่ห่างจากหน้าผา เป็นระยะทางเท่าใด อ่ะก่อนอื่นเราก็วาดรูปเลยเนาะ อันนี้เป็น หน้าผาแล้วกันเนาะ เป็นหน้าผาตรงนี้จะเป็นเรือนะครับ เป็นเรือ ตอนแรกที่เขาเปิดหวูดเนี่ย เสียงมันสะท้อนกลับมา ใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ ใช้เวลาสามวินาทีนะครับ ที หนึ่ง ที หนึ่ง ไปกลับ เท่ากับสามวินาที ต่อมาเรือแล่นออกจากหน้าผา แล่นออกจากหน้าผาเป็นระยะเท่าไหร่ แล่นออกจากหน้าผาเป็นระยะสามสิบเมตร เสียงใช้เวลาเดินทางไปและกลับนี่ ที สอง เสียงใช้เวลาเดินทางไปและกลับเท่าไหร่ครับ หกวินาที ที สอง นะ เพราะฉะนั้นเราหาอัตราเร็วของเสียงได้ โดยใช้สมการ v เท่ากับ s ส่วน t นะเราหาจาก ที สอง ครับ เพราะว่าเรารู้ระยะของ ที สอง ใช่ไหม ระยะของ ที สอง ระยะก็คือ สามสิบคูณสอง ทำไมต้อง สามสิบคูณสอง เพราะว่า เราคำนวณจากเวลาที่เสียงเคลื่อนที่เนี่ยนะทั้งไปและกลับก็คือหกวิ เพราะฉะนั้นระยะก็ต้องคูณสองเข้าไปด้วย ก็คือขาขาที่เสียงเดินทางไปถึงหน้าผา แล้วก็เสียงเดินทางกลับมาก็จะเป็น สามสิบ บวกสามสิบนะครับ ก็จะเป็นหกสิบ ส่วนหก ได้อัตราเร็วของเสียงเท่ากับสิบ เมตรต่อวินาที ทีนี้เราก็ไปหา ระยะแรกนะครับ หาระยะแรกเรารู้เวลาละ เรารู้อัตราเร็วละนะครับ ก็ใช้สูตร v เท่ากับ s ส่วน t เหมือนเดิม v ของเสียงก็คือสิบนะครับ s ของเสียง s ที่เสียงเดินทางในระยะแรกเนี่ยเราไม่รู้ แต่เวลาเรารู้ไหม เวลาเรารู้ก็คือสามวินะครับ นี่คิดจากหลังมาหน้าเนาะ นี่ก็ย้ายสามขึ้นไปคูณครับ ก็จะได้ s เท่ากับสามสิบ แต่ s ยังไม่ใช่คำตอบนะ s ก็คือเสียงเดินทางไปและ กลับ แต่เขาหาว่าจุดแรกเนี่ย หลังจากที่เปิดบูครั้งแรกเนี่ย เรือสำราญอยู่ห่างจากหน้าผาเป็นระยะเท่าใด นะครับ ก็ต้องเอา s เนี่ยหารด้วยสอง ก็จะเป็นสามสิบส่วนสองนะเท่ากับสิบห้า x เท่ากับสิบห้าเมตร ก็คือตำแหน่งที่เปิดบูธครั้งแรกเรือสำราญอยู่ห่างจากหน้าผาสิบห้าเมตรนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ไปดูข้อต่อไปนะครับ ต่อมานะครับเขาบอกว่าเรือลำหนึ่งเนี่ยส่งคลื่นดลนะเป็นเรือรบเนาะอันนี้ใช้ประโยชน์ทางการทหารนะครับเรือรบลำหนึ่งส่งคลื่นดลของอัลตราโซนิก จากเครื่องโซน่าไปในแนวทำมุม สามสิบ องศา กับผิวน้ำ เพื่อค้นหาเรือลำเรือดำน้ำ ดังภาพที่ สามจุดหก ถ้าหลังจากส่งคลื่นดลออกไป สาม วินาทีจึงได้รับ คลื่นสะท้อนกลับมาจงหาว่าเรือดำน้ำอยู่ห่างจากเรือรบเป็นระยะทางเท่าใดเมื่อวัดตามผิวน้ำ ก็คือหาระยะตรงนี้เนาะ ระยะตรงนี้นะครับ และอยู่ลึกจากผิวน้ำเป็นระยะเท่าใดก็คือหาระยะตรงนี้ด้วยอ่ะผมให้เป็นระยะ x กับ y แล้วกัน หาระยะ x กับหาระยะ y นะครับ เมื่ออัตราเร็วเสียงในน้ำมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรต่อวินาที มาดูว่าเราจะหา ระยะตรงไหนได้บ้างนะครับหนึ่งก็เลยก็คือเราต้องหาระยะตรงนี้ออกมาก่อน ถ้าเปรียบเทียบมันก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเอง ด้าน ตรงข้ามมุมฉาก เขาให้เขาให้มุมมาสามสิบองศาแสดงว่าเรื่องนี้มันต้องใช้ตรีโกณมิติเข้ามาเกี่ยวแน่ๆเลย ทีนี้เราก็มาดูสิ่งที่โจทย์เขาให้มานะครับเขาให้ เวลาที่เสียงเดินทางไปและกลับเนี่ยสามวินาที ทีไปกลับนะ
ขณะนี้เวลา
เท่ากับสามวินาที
สิบสอง นาฬิกาห้าสิบนาที
แล้วก็ให้ v
ขณะนี้เวลาสิบสองนาฬิกา
อัตราเร็วของเสียงในน้ำเท่ากับหนึ่งพัน
ห้าสิบนาที
ห้าร้อย เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นเราสามารถหา s ได้จากสมการ s เท่ากับ วี ที ครับอืม s เท่ากับ วี ที แต่ s เนี่ยจะเป็นระยะทางทั้งไปและกลับนะเป็นระยะทางที่เสียงเคลื่อนที่ทั้งไปและกลับนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาหารออก v หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ t ก็คือสาม สิบห้า สามเป็นสี่สิบห้า สี่พันห้าร้อย s สี่พันห้าร้อย เมตร แต่เราจะหาระยะแค่ แค่ครึ่งเดียว เราก็เอา s ไปส่วนสอง ก็จะเท่ากับ สี่พันห้าร้อย ส่วนสองนะครับ เท่ากับ สองพันสองร้อยห้าสิบ เมตร เรารู้ระยะตรงนี้แล้วนะครับระยะตรงนี้ ก็คือเขาเรียกว่าการกระจัด จากเรือถึงเรือดำน้ำจากเรือรบถึงเรือดำน้ำเนี่ย สองพันสองร้อยห้าสิบ เมตร เราก็ สามารถ หาระยะ x กับระยะ y ได้ โดยใช้ ตรีโกณมิติเข้ามาช่วย นะครับหาด้าน x หาด้าน x เนี่ยด้าน x มันเป็นด้านประชิดมุมใช่ไหม ก็ใช้ฟังก์ชันไหนครับ ฟังก์ชัน cos cos ก็คือชิดส่วนด้วยฉาก cos เซตาก็คือชิดส่วนฉาก ชิดก็คือชิดมุมครับ มันชิดมุม ฉากก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก เพราะฉะนั้น cos สามสิบ cos สามสิบนะ cos น้อยค่ามากมีค่ารูทสามส่วนสอง ก็จะเป็นอัตราส่วนที่เท่ากับ เท่ากับ x ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ ส่วนด้วย สองพันสองร้อยห้าสิบ ทีนี้ก็คูณไขว้แก้สมการออกไปนะครับ ก็จะได้ x เท่ากับ สองสองห้าศูนย์คูณรูทสามส่วนสอง ตัวนี้ตัดตัดเหลือหนึ่งตัดเหลือหนึ่ง สองห้าก็จะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้ารูทสาม ได้ระยะ x ออกมานะครับ หน่วยเป็นเมตร นี่หาระยะ y นะครับ ระยะ y เราจะหาจากฟังก์ชันไหน เมื่อระยะ y มันอยู่ด้านตรงข้ามมุมใช่ไหม ก็เอาฟังก์ชันอะไรครับ ฟังก์ชัน sin sin ก็คือข้ามส่วนด้วยฉาก ข้ามส่วนฉาก sin สามสิบมีค่าเท่าไหร่ sin สามสิบ ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง เอ่อข้ามข้ามก็คือระยะ y เนาะ ส่วนด้วยฉากก็คือระยะตัวนี้ สองพันสองร้อยห้าสิบ ตัวนี้ สองสองห้าศูนย์ นี่ก็แก้สมการหาค่า y มา ก็จะเป็น สองสองห้าศูนย์ หารสอง นะครับ เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร อันนี้ก็คือระยะ y นี่ก็ หนึ่งหนึ่งสองห้ารูทสาม เมตรนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ใช้ความรู้เรื่องตรีโกณมิติเข้ามาช่วยด้วย โอเคเนาะ ไปดูข้อต่อไปนะครับ ข้อสุดท้ายโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าชายคนหนึ่งเนี่ยยืนอยู่ระหว่างหน้าผาสองแห่ง หลังจากยิงปืนไปนัดหนึ่ง ชายคนนี้ได้ยินเสียงดังครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง เมื่อเวลาผ่านไป หนึ่งจุดห้า และ สองจุดห้า วินาที ถ้าอัตราเร็วเสียงในอากาศขณะนั้นมีค่าเป็น สามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาที จงหาระยะห่างระหว่างหน้าผาทั้งสอง นี่ก็คือชายคนนี้นะครับยืนอยู่แล้วก็ยิงปืนขึ้นไป นะเขายืนอยู่ระหว่างหน้าผาเราไม่รู้ว่า หน้าผาเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่นะครับ หรือ ประมาณนี้แล้วกันตอนแรก เขาได้ยินเสียงสะท้อนกลับมานะใช้เวลา หนึ่งจุดห้า วินะครับ ที หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดห้า วิ แสดงว่าไอ้ ไอ้ หนึ่งจุดห้า วิเนี่ยระยะมันต้องใกล้กว่าแน่นอนนะครับผมกำหนดเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วกัน หน้าผาห่างกันเป็นระยะ x นะครับ นี้ก็เป็น เอ็กซ์ สอง แล้วก็ ที สอง เนี่ย เสียงเดินทางไปและกลับเท่ากับ สองจุดห้า วินะฮะ อันนี้วาดวาดจากโจทย์ที่เขากำหนดมาเนาะ เขาให้ อัตราเร็วเสียงมา สามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นเราสามารถหา เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง ออกมาได้เลยนะครับผมจะหา เอ็กซ์ หนึ่ง หา เอ็กซ์ หนึ่ง ก็ใช้สมการ S เท่ากับ วี ที S เท่ากับ วี ที แต่ S ตัวเนี้ยจะเป็นระยะการเคลื่อนที่ของเสียงนะครับ ก็จะเป็น เอส หนึ่ง เท่ากับ สามร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งจุดห้า ได้ออกมาเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งจุดห้า คูณ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น สามส่วนสอง จะง่ายกว่าเนาะ เป็น สามร้อยสี่สิบ คูณ สามส่วนสอง อ่ะ แปลงแบบนี้จะง่ายกว่า นะครับ ตัดตัดเป็น สิบเจ็ด เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คูณ สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ทด สอง สาม หนึ่ง เป็น สาม สี่ ห้า ห้าร้อยสิบ อันนี้เดินทางไปและกลับก็คือ ห้าร้อยสิบ เมตร เพราะฉะนั้นเราจะหา x เดียวก็เอา ห้าร้อยสิบ หารสอง ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ สอง สอง เป็น สี่ สอง ห้า เป็น สิบ สองร้อยห้าสิบห้า เมตร อันนี้คือ x หนึ่ง นะครับ ได้มาแล้ว สอง ห้า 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 นะครับ หา x สอง ก็หาเหมือนกันครับ หา x สอง ก็ ใช้ s เท่ากับ vt นะแล้ว s ก็ต้องเป็น s สอง ด้วย เป็นระยะทาง ของเสียงนะครับ ระยะทางไปกลับของเสียงก็จะเป็น สามร้อยสี่สิบ คูณกับ t ทั้งไปและกลับก็คือ สองจุดสองจุดห้า อันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น ห้าส่วนสอง แล้วกัน จะได้จะได้หารง่ายนะ คูณ ห้าส่วนสอง มันก็มีค่าเท่ากับ สองจุดห้า เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ตัดตัดเหลือ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดสาม สิบห้า สี่ห้า สาม ห้าหนึ่ง เป็นห้า เป็นแปดร้อยห้าสิบ นี่คือ เอส สอง ทีนี้หา x ก็เอา เอส สอง หารสองครับ เป็นแปดร้อยห้าสิบส่วนสอง สอง สี่ เป็นแปด สี่ร้อยยี่สิบห้า เมตร นะได้ x สอง เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบห้า เมตร เพราะฉะนั้น หน้าผาก็จะห่างกัน ก็เอา สองห้าห้า บวกกับ สี่สองห้า นะครับ เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น หกร้อยเจ็ดสิบ เมตร ถูกไหมฮะ อันนี้ก็คือระยะห่างของหน้าผาทั้งสอง โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่องการสะท้อนของเสียง นะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมจนจบคลิปเนาะ หากชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชาวไอฟิสิกส์ไทบ้านของผมด้วยนะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ